เมณฑกปัญหา วรรคที่ 9 9 ธุตังคปัญหา 86 พระเจ้ามิลินทอดพระเนตรเห็นภิกษุสงฆ์รักษาธุดงค์คือถืออยู่ในป่าเป็นวัตร และทอดพระเนตรเห็นคฤหัสถ์ตั้งอยู่ในพระอนาคามีผล เพราะทอดพระเนตรเห็นคนแม้ทั้งสองเหล่านั้นเป็นต้นเค้า ให้เกิดความสงสัยใหญ่ว่า ถ้าฆราวาสคิหิชนตรัสรู้ธรรมทั้งหลายได้เหมือนกัน ธุดงคคุณนั้นน่าจะไม่มีผลใหญ่ไพศาล การย่ำยีคำคนพาลพูดอย่างอื่นในพระไตรปิฎก เป็นการละเอียดนัก จำเราจักซักไซ้ไต่ถามท่านผู้มีถ้อยคำอย่างประเสริฐ ท่านจะได้เปิดเผยแสดง นำความสงสัยของเราออกเสียดังนี้ ลำดับนั้นพระเจ้ามิลินเสด็จไปหาพระนาคเสนผู้มีอายุ ทรงนมัสการ และประทับในที่ควรเป็นปกติแล้ว ได้ตรัสกับพระนาคเสนผู้มีอายุว่า มีอยู่หรือพระนาคเสนผู้เจริญ คฤหัสถ์ผู้มีกรรมเกื้อกูลแก่เรือน เป็นกามโภคี อยู่ครอบครองเรือน อันเป็นที่นอน คับแคบด้วยบุตรและภริยา ใช้สอยแก่นจันทร์เป็นของชาวกาสี ทัดทรงดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้ ยินดีทองและเงิน เกล้ามวยผมอันวิจิตรด้วยแก้วมณี แก้วมุกดาและทองคำ เป็นผู้กระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน อันมีประโยชน์อย่างยิ่ง เป็นของละเอียด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร คฤหัสถ์ชนกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ไม่ใช่แค่100 คน 200 คน 300 คน 400 คน 500 คน 1,000 คน แสนคน 100 โกฏิคน 1,000 โกฏิคน แสนโกฏิคน การตรัสรู้ของคฤหัสถ์ชน10 คน 20 คน 100 คน 1,000 คนยกไว้ก่อน อาตมาภาพจะถวายคำตอบที่ซักถามแด่บรมบพิตรโดยปริยายไหน พระราชาตรัสว่า นิมนต์พระผู้เป็นเจ้ากล่าวปริยายนั้นเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ถ้าเช่นนั้น อาตมาภาพ จะทูลแด่บรมบพิตร คฤหัสถ์ชนกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานนั้น100 คนบ้าง 1,000 คนบ้าง แสนคนบ้าง โกฏิคนบ้าง 100 โกฏิคนบ้าง 1,000 โกฏิคนบ้าง แสนโกฏิคนบ้าง ในเมื่อมีบุคคลพูดถึงพร้อมซึ่งนิพพาน การพูดถึงข้อปฏิบัติทั้งหลายของผู้กระทำให้แจ้งนิพพาน ซึ่งอาศัยธุดงคคุณอันประเสริฐ อันเป็นสันเลขะปฏิบัติอาจารย์ ปฏิบัติในพระพุทธพจน์มีองค์เก้าทั้งปวง ย่อมประชุมลงในธุดงคคุณนี้ เปรียบเหมือนน้ำที่ตกลงในที่ลุ่ม ที่ดอนที่เสมอและที่ไม่เสมอ น้ำนั้นทั้งหมดย่อมไหลแต่ที่ทั้งหลายนั้นไปประชุมลงในทะเลฉะนั้น แม้การแสดงเหตุตามความฉลาดรู้ของอาตมาภาพ ก็ประชุมลงในธุดงคคุณนี้ เพราะเหตุนั้นธุดงคคุณนี้จะเป็นของมีประโยชน์ที่จำแนกไว้ดีแล้ว จะเป็นของวิจิตรบริบูรณ์ที่นำมาพร้อมแล้ว เปรียบเหมือนครูเลขผู้ฉลาดสอนศิษย์ ตั้งจำนวนเลขรายย่อยไว้และผสมรวมให้ครบ ด้วยการแสดงเหตุตามความฉลาดรู้ของตน จำนวนเลขนั้นจะเป็นของครบบริบูรณ์ไม่บกพร่องฉะนั้น ขอถวายพระพร ในพระนครสาวัตถี มีอุบาสกอุบาสิกา ผู้เป็นอริยสาวกแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประมาณ5 โกฏ ได้ตั้งอยู่ในพระอนาคามีผลประมาณ 357,000 คน ชนเหล่านั้นทั้งหมดล้วนเป็นคฤหัสถ์ไม่ใช่บรรพชิต ยังอีก สัตว์ทั้งหลาย20 โกฏได้ตรัสรู้ เพราะยมกปาฏิหาริย์ ที่โคนไม้คันธามพฤกษ์ณพระนครสาวัตถีนั้น เทพดาทั้งหลายเหลือที่จะนับ ได้ตรัสรู้ เพราะมหาลาหุโลวาทสูตร มังคลสูตร สมจิตตปริยายสูตร ปลาภวสูตร ปุราเพทสูตร กะละหวิวาทสูตร จุลพยุหสูตร มหาพยุหสูตร ตุวตกสูตร และสารีปุตตสูตร อุบาสกอุบาสิกา ผู้เป็นอริยสาวกแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประมาณ 350,000 อยู่ในพระนครราชคฤห์ มนุษย์ทั้งหลาย90 โกฏได้สำเร็จมรรคผล ในสมัยเป็นที่ทรมานช้างประเสริฐ ชื่อธนบาล ณ พระนครราชคฤห์นั้น มนุษย์ทั้งหลาย14 โกฏได้สำเร็จมรรคผล ในปารายณสมาคม ณ ปาสานกะเจดีย์ เทวดาทั้งหลาย80 โกฏได้สำเร็จมรรคผล ณ ถ้ำชื่ออินทสารคูหา พรหมทั้งหลาย18 โกฏและเทพดาทั้งหลายไม่มีประมาณ ได้บรรลุมรรคผลเพราะปฐมเทศนา ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้กรุงพาราณสี เทพดาทั้งหลาย80 โกฏได้บรรลุมรรคผล เพราะอภิธรรมเทศนา ณ บัณฑุกัมพลศิลา ในดาวดึงสพิภพ มนุษย์และเทพดาทั้งหลาย ผู้เลื่อมใส30 โกฏได้บรรลุธรรมวิเศษ เพราะโลกวิวรณปาฏิหาริย์ ณ ประตูสังกัสสนคร ในสมัยเป็นที่เสด็จลงจากเทวโลก เทพดาทั้งหลายเหลือประมาณได้ บรรลุธรรมวิเศษ เพราะพระพุทธวังสเทศนา และมหาสมยสุตตเทศนา ณ นิโครธาราม ใกล้กรุงกบิลพัส แดนสักกะชนบท มนุษย์ 84,000 ได้บรรลุอริยมรรคอริยผล ในที่สมาคมแห่งนายสุมาณมาลาการ ในที่สมาคมแห่งคลหทิน ในที่สมาคมแห่งอานันทเศรษฐี ในที่สมาคมแห่งชัมพุกาชีวก ในที่สมาคมแห่ง มันทูกะเทพบุตร ในที่สมาคมแห่งมัทธกุณฑลีเทวบุตร ในที่สมาคมแห่งนางสุรสานครโสภินี ในที่สมาคมแห่งนางสิริมานครโสภินี ในที่สมาคมแห่งธิดาช่างหูก ในที่สมาคมแห่งนางจุลสุภัทธา ในที่สมาคมเป็นที่แสดงสุสานะแก่สาเกตพราหมณ์ ในที่สมาคมแห่งสุนาปรันตกะ ในที่สมาคมแห่งสักกะปัญหา ในที่สมาคมแห่ง ติโรกุฏกัน ในที่สมาคมแห่งรัตนสูตร ขอถวายพระพร พระผู้มีพระภาคเจ้ายังดำรงพระชนอยู่ในโลกตราบใด พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จสำราญพระอิริยาบถอยู่ในสถานที่ใดๆ ณ มหาชนบททั้งหลาย16 ณ มณฑลทั้งหลาย3 เทวดามนุษย์ทั้งหลาย2คนบ้าง 3คนบ้าง 4คนบ้าง 5คนบ้าง 100คนบ้าง 1,000คนบ้าง แสนคนบ้าง ได้กระทำให้แจ้งนิพพาน โดยชุกชุมในสถานนั้นตราบนั้น เทพดาเหล่านั้นล้วนเป็นคฤหัสถ์ทั้งนั้น หาใช่บรรพชิตไม่ เทพดาประมาณแสนโกฏเป็นอเนกเหล่านี้ด้วย เหล่าอื่นด้วย ล้วนเป็นกามโภคี อยู่ครอบครองเคหสถาน ได้กระทำให้แจ้งพระนิพพานอันสงบ เป็นประโยชน์สูงสุด พระราชาตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ถ้าว่าคฤหัสถ์ทั้งหลาย กระทำให้แจ้งนิพพานได้ ธุดงคคุณทั้งหลายจะให้ประโยชน์อะไรสำเร็จ ด้วยเหตุนั้น ธุดงคคุณทั้งหลาย เป็นของหาได้กระทำกิจไม่ พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ถ้าว่าเว้นมนต์และโอสถ โรคย่อมระงับได้ จะต้องการอะไรด้วยการกระทำร่างกายให้ทุพพลภาพ มีอันสำลอกและถ่ายเป็นต้น ถ้าว่าข่มศัตรูตอบด้วยกำมือได้ จะต้องการอะไรด้วยดาบ หอก ศร ธนู เกาทัณฑ์ และไม้ค้อนทั้งหลาย ถ้าว่าเถาวัลย์และกิ่งไม้ เป็นตาคดโพรงหนาม เป็นเครื่องเหนี่ยวขึ้นต้นไม้ได้ จะต้องการอะไรด้วยการแสวงหาพระองค์ที่ยาวมั่นคง ถ้าว่าการนอนบนแผ่นดินเป็นของเสมอที่นอนตามปกติเดิมได้ จะต้องการอะไรด้วยการแสวงหาที่นอน ประกอบด้วยสิริใหญ่ๆ เป็นที่สัมผัสเป็นสุข ถ้าว่าคนเดียวเป็นผู้สามารถเดินข้ามที่กันดาร ประกอบด้วยความรังเกียจ มีภัย เป็นที่ไม่เสมอได้ จะต้องการอะไรด้วยการเตรียมผูกสอดศัตราวุธ และแสวงหาเพื่อนมากๆ ถ้าว่าสามารถจะข้ามแม่น้ำและทะเลสาบด้วยกำลังแขนได้ จะต้องการอะไรด้วยสะพานมั่นคงและเรือ ถ้าว่ากระทำอาหารและเครื่องนุ่งห่ม ด้วยของมีแห่งตนเองเพียงพอ จะต้องการอะไรด้วยการคบหาคนอื่น และเจรจาเป็นที่รัก และวิ่งไปข้างหลังข้างหน้า ถ้าว่าได้น้ำในบ่อสระแล้ว จะต้องการอะไรด้วยการขุดบ่ออีก ฉันใด ถ้าว่าคฤหัสถ์กามโภคีบุคคล กระทำให้แจ้งนิพพานได้ จะต้องการอะไรด้วยการสมาทานธุดงคคุณอันประเสริฐฉันนั้นเล่า พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร ก็คุณแห่งธุดงค์ทั้งหลาย28เหล่านี้ เป็นคุณมีความเป็นของเป็นจริงอย่างไร ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงรักใคร่ปรารถนา คุณแห่งธุดงค์ทั้งหลาย28เป็นไฉนคือ ธุดงค์ในศาสนานี้ 1. เป็นของมีอาชีวะบริสุทธิ์ 2. เป็นของมีความสุขเป็นผล 3. เป็นของไม่มีโทษ 4. เป็นของไม่ยังผู้อื่นให้ลำบาก 5. เป็นของไม่มีภัย 6. เป็นของไม่เบียดเบียนพร้อม 7. เป็นของมีความเจริญส่วนเดียว 8. เป็นของหาความเสียไม่ได้ 9. เป็นของหาความล่อลวงไม่ได้ 10. เป็นเครื่องรักษาทั่ว 11. เป็นของให้ผลที่ปรารถนา 12. เป็นเครื่องทรมานของสัตว์ทั้งปวง 13. เป็นของเกื้อกูลแก่ความระวัง 14. เป็นของสมควร 15. เป็นของไม่อาศัยตัณหามานะทิฏฐิ 16. เป็นเครื่องพ้นพิเศษ 17. เป็นเครื่องสิ้นไปแห่งราคะ 18. เป็นเครื่องสิ้นไปแห่งโทสะ 19 เป็นเครื่องสิ้นไปแห่งโมหะ 20 เป็นเครื่องละมานะ 21 เป็นเครื่องตัดความตรึกชั่วเสีย 22 เป็นเครื่องข้ามความสงสัย 23 เป็นเครื่องกำจัดความเกียจคร้านเสีย 24 เป็นเครื่องละความไม่ยินดี 25 เป็นเครื่องทนทานต่อกิเลส 26 เป็นของชั่งไม่ได้ 27 เป็นของไม่มีประมาณ 28 เป็นเครื่องถึงธรรมที่สิ้นไปแห่งสรรพทุกข์ คุณแห่งธุดงค์ทั้งหลาย 28 เหล่านี้แล เป็นคุณมีความเป็นของเป็นจริงอย่างไร ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงรักใคร่ปรารถนา ขอถวายพระพร บุคคลเหล่าใดซ่องเสพธุดงคคุณทั้งหลายโดยชอบ บุคคลเหล่านั้นเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยคุณทั้งหลาย 18 ประการ คุณ 18 ประการเป็นไฉนคือ 1. อาจาระของบุคคลเหล่านั้นเป็นของบริสุทธิ์ดี 2. ปฏิปทาของบุคคลเหล่านั้นเป็นของเต็มด้วยดี 3. สิ่งที่เป็นไปทางกายและสิ่งที่เป็นไปทางวาจา เป็นของอันบุคคลเหล่านั้นรักษาดีแล้ว 4. มโนสมาจารของบุคคลเหล่านั้นบริสุทธิ์ดี 5. ความเพียรเป็นของอันบุคคลเหล่านั้นประคองไว้ด้วยดี 6. ภัยของบุคคลเหล่านั้นย่อมเข้าไประงับ 7. อัตตานุทิฏฐิของบุคคลเหล่านั้นไปปราศแล้ว 8. ความอาฆาตเป็นของอันบุคคลเหล่านั้นงดเว้นได้ 9. เมตตาเป็นของอันบุคคลเหล่านั้นเข้าไปตั้งไว้แล้ว 10. อาหารเป็นของอันบุคคลเหล่านั้นกำหนดรู้แล้ว 11. บุคคลนั้นเป็นผู้อันสัตว์ทั้งปวงกระทำความเคารพ 12. บุคคลนั้นเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ 13. บุคคลนั้นเป็นผู้ประกอบตามความเป็นผู้ตื่น 14. บุคคลนั้นเป็นผู้หาที่อยู่ไม่ได้ 15. บุคคลนั้นเป็นผู้มีอันอยู่ในที่สำราญเป็นปกติ 16. บุคคลนั้นเป็นผู้เกลียดบาป 17. บุคคลนั้นเป็นผู้มีความเงียบเป็นที่มายินดี 18. บุคคลนั้นเป็นผู้ไม่ประมาทเนืองนิด บุคคลเหล่าใดซ่องเสพธุดงคคุณทั้งหลายโดยชอบ บุคคลเหล่านั้นเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยคุณทั้งหลาย18ประการเหล่านี้แล ขอถวายพระพร บุคคล10เหล่านี้เป็นผู้ควรสมาทานธุดงคคุณคือ 1. เป็นผู้มีศรัทธา 2. เป็นผู้มีหิริ 3. เป็นผู้มีปัญญา 4. เป็นผู้ไม่ล่อลวง 5. เป็นผู้มีอำนาจในประโยชน์ 6. เป็นผู้ไม่มีความโลภ 7. เป็นผู้รักความศึกษา 8. เป็นผู้สมาทานมั่น 9. เป็นผู้มีปกติไม่พลธนามาก 10. เป็นผู้มีเมตตาเป็นธรรมะอยู่ บุคคล10เหล่านี้แล เป็นผู้ควรสมาทานธุดงคคุณ ขอถวายพระพร คฤหัสถ์กามโภคีบุคคลเหล่าใด กระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน คฤหัสถ์เหล่านั้นล้วนเป็นผู้มีการปฏิบัติในธุดงค์13อันกระทำแล้ว เป็นผู้มีกรรมเป็นภูมิในธุดงค์13อันกระทำแล้วในชาติก่อนๆ คฤหัสถ์เหล่านั้นยังอาจาระและปฏิบัติในธุดงคคุณ13นั้นให้หมดจดแล้ว จึงกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานในการนี้ได้ ขอถวายพระพร เปรียบเหมือนคนแผลงศรผู้ฉลาด หัดศิษย์ทั้งหลายในชนิดของแล่งศร การขึ้นคันศร การถือคันศร การบีบไว้ในกำมือ การใช้นิ้วมือ การตั้งเท้า การจับลูกศร การพาดลูกศร การเหนี่ยวมา การตรวจ การเล็งที่หมาย การแผงไป ในการยิงหุ่นหญ้า เครื่องกำบัง กองหญ้า กองฟาง กองดิน โล่ เป้า ในศาลาที่ยิงแล้ว แสดงการยิงให้เป็นที่โปรดปรานในสำนักของพระราชาแล้ว ย่อมได้รถเทียมอาชาไนย ช้าง ม้า ทรัพย์ควรสงวน เงินและทอง ทาสและทาสี ภริยา บ้านสวยฉะนั้น คฤหัสถ์เว้นการซ่องเสพธุดงค์ทั้งหลายในชาติก่อนๆ ไม่กระทำให้แจ้งพระอรหันต์ในชาติหนึ่งแท้ คฤหัสถ์กระทำให้แจ้งซึ่งพระอรหันต์ ก็เพราะความเพียรสูงสุด เพราะการปฏิบัติสูงสุด เพราะอาจาระและกัลยาณมิตรเห็นปานนั้น อันหนึ่ง เปรียบเหมือนหมอบาดแผล ยังอาจารย์ให้ยินดีด้วยทรัพย์ หรือด้วยวัตรปฏิบัติแล้ว ศึกษาเนืองๆ ซึ่งการจับสัตรา เชือด กรีด พัน ผูก ถอนลูกศรออก ล้างแผลให้แผลแห้ง ทายาบ่อยๆ ให้อาเจียน ให้ถ่าย แล้วอบเนืองๆ เป็นผู้มีการศึกษาอันกระทำแล้ว มีมืออันกระทำชำนาญแล้ว ในวิทยาแพทย์ทั้งหลาย จึงเข้าไปใกล้คนไข้ ผู้กระสับกระส่ายทั้งหลายเพื่อแก้ไขฉันใด คฤหัสถ์ผู้กระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ล้วนได้ปฏิบัติในธุดงคคุณ13ในชาติก่อนๆ ยังอาจาระและข้อปฏิบัติในธุดงคคุณ13นั้นให้หมดจด จึงเป็นผู้กระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานในการนี้ได้ ฉันนั้นแล ธรรมาภิสมัยย่อมไม่มีแก่บุคคลทั้งหลาย ผู้ไม่บริสุทธิ์ด้วยธุดงคคุณทั้งหลาย เปรียบเหมือนความไม่งอกงามขึ้นแห่งพืชทั้งหลาย เพราะไม่รดน้ำฉะนั้น อีกอย่างหนึ่ง เปรียบเหมือนความไปสุคติ ย่อมไม่มีแก่ชนทั้งหลาย ผู้ไม่กระทำกุศล ผู้ไม่กระทำกรรมงามฉะนั้น ขอถวายพระพร ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยแผ่นดิน ด้วยใจความว่าเป็นที่ตั้งอาศัยแห่งบุคคล ผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยน้ำ ด้วยใจความว่าเป็นเครื่องล้างมลทิน คือกิเลสทั้งปวง แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยไฟ ด้วยใจความว่าเป็นเครื่องเผาป่า คือกิเลสทั้งปวง แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยลม ด้วยใจความว่า เป็นเครื่องพัดธุลีเครื่องหม่นหมอง คือกิเลสทั้งปวง แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยยา ด้วยใจความว่า เป็นเครื่องระงับพยาธิ คือกิเลสทั้งปวง แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยน้ำอมฤต ด้วยใจความว่า เป็นเครื่องให้พิษ คือกิเลสหาย แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยนา ด้วยใจความว่า เป็นที่งอกขึ้นแห่งข้าวกล้า คือสามัญคุณทั้งปวง แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยของที่กระทำให้ยินดี ด้วยใจความว่า เป็นผู้ให้สมบัติอันประเสริฐทั้งปวง ที่ปรารถนาและอยากได้ แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยเรือ ด้วยใจความว่า เป็นเครื่องไปสู่ฝั่งแห่งห้วงทะเลใหญ่ คือสงสาร แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยเครื่องป้องกันความขลาด ด้วยใจความว่า เป็นเครื่องกระทำความหายใจคล่อง แห่งบุคคลผู้ขลาดต่อความชราและมรณะ ผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยมารดา ด้วยใจความว่า เป็นผู้อนุเคราะห์แห่งบุคคลผู้ที่ทุกข์ คือกิเลสเบียดเบียน ผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยบิดา ด้วยใจความว่า เป็นผู้ให้สัพพสามัญคุณเกิด แห่งบุคคลผู้ใคร่ความเจริญแห่งกุศล ผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยมิตร ด้วยใจความว่าเป็นผู้ไม่หลอกลวงในการแสวงหาสัพพสามัญคุณ แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยดอกบัว ด้วยใจความว่าเป็นของอันมลทิน คือสัพพกิเลสไม่ติดอยู่ได้ แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยของหอมอันประเสริฐมีชาติสี่ ด้วยใจความว่า เป็นเครื่องบรรเทาเสียซึ่งของเหม็นคือกิเลส แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยภูเขาใหญ่อันประเสริฐ ด้วยใจความว่า เป็นของไม่หวั่นไหวด้วยลม คือโลกธรรมทั้งแปด แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยอากาศ ด้วยใจความว่า เป็นของไม่มีที่ยึดถือในที่ทั้งปวง และเป็นของสูงกว้างใหญ่ แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยแม่น้ำ ด้วยใจความว่า เป็นที่ลอยมลทินคือกิเลส แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยคนบอกทาง ด้วยใจความว่า เป็นเครื่องนำออกจากกันดารคือชาติ และชัดป่าคือกิเลส แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยพ่อค้าเกวียนใหญ่ ด้วยใจความว่าเป็นผู้ให้ถึงเมืองคือนิพพาน ซึ่งเป็นของสูญจากภัยทั้งปวง และเป็นของเกษมไม่มีภัย เป็นของประเสริฐบวร แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยกระจกเช็ดดีไม่ได้มัว ด้วยใจความว่าเป็นเครื่องส่องความเป็นเองของสังขารทั้งหลาย แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยโล่ ด้วยใจความว่าเป็นเครื่องป้องกันไม้ค้อนและศรหอกคือกิเลส แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยร่ม ด้วยใจความว่าเป็นเครื่องกั้นฝน คือกิเลส และแดดอันร้อน คือไฟสามอย่าง แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยพระจันทร์ ด้วยใจความว่า เป็นของอันบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษอยากได้และปรารถนา ธุดงคคุณเป็นของเสมอด้วยสาคร ด้วยใจความว่า เป็นที่ตั้งขึ้นแห่งรัตนะอันประเสริฐ คือสามัญญคุณไม่ใช่อย่างเดียว และด้วยใจความว่า เป็นของจะกำหนดจะนับจับประมาณไม่ได้ แห่งบุคคลผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษ ขอถวายพระพร ธุดงคคุณเป็นของมีอุปการะมาก และเป็นของบรรเทาความกระวนกระวาย ความเร่าร้อนทั้งปวง เป็นของบรรเทาความไม่ยินดี เป็นของบรรเทาภัย เป็นของบรรเทาภพ เป็นของบรรเทากิเลส เป็นของบรรเทามลทิน เป็นของบรรเทาความโศก เป็นของบรรเทาทุกข์ เป็นของบรรเทาราคะ เป็นของบรรเทาโทสะ เป็นของบรรเทาโมหะ เป็นของบรรเทามานะ เป็นของบรรเทาทิฏฐิ เป็นของบรรเทาสัพพะอกุศลธรรม เป็นของนำมาซึ่งยศ เป็นของนำมาซึ่งความเกื้อกูล เป็นของนำมาซึ่งความสุข เป็นของกระทำความสำราญ เป็นของกระทำปีติ เป็นของกระทำความเกษมจากโยคะ เป็นของไม่มีโทษ เป็นของมีสุขที่ปรารถนาเป็นวิบาก เป็นกองแห่งคุณ เป็นตะล่อมแห่งคุณ ข้อความเชิงอรรถมีว่า แปลจากคำบาลีว่า คุณปุญชัง ความหมายคล้ายกับ กองแห่งคุณตะล่อม เป็นภาชนะใส่ข้าวเปลือกเป็นต้น จบข้อความเชิงอรรถ เป็นของมีคุณจะประมาณจะนับไม่ได้ เป็นของประเสริฐ เป็นของเลิศแห่งบุคคล ผู้ใคร่ความหมดจดพิเศษด้วยประการฉนี้แล ขอถวายพระพร มนุษย์ทั้งหลาย เสพโภชนะด้วยสามารถแห่งความอุปถัมภ์ เสพยาด้วยสามารถแห่งความเกื้อกูล เสพมิตรด้วยสามารถแห่งความอุปการะ เสพเรือด้วยสามารถแห่งอันข้าม เสพดอกไม้ของหอมด้วยสามารถแห่งกลิ่นดี เสพคนผู้ป้องกันความขลาดด้วยสามารถแห่งความไม่มีภัย เสพแผ่นดินด้วยสามารถแห่งอันเป็นที่ตั้งอาศัย เสพอาจารย์ด้วยสามารถแห่งศิลปศาสตร์ เสพพระเจ้าแผ่นดินด้วยสามารถแห่งยศ เสพแก้วมณีด้วยสามารถแห่งอันให้ผลที่อยากได้ฉันใด พระอริยเจ้าทั้งหลายเสพธุดงคคุณ ด้วยสามารถแห่งอันให้สัพพะสามัญญคุณฉันนั้น